คือตอนนี้เมื่อกี้พี่ได้คุยกับทางเจ้าของเขาต่อหน้าทั้งคุณหมอปศุสัตว์และก็ก็พวกเราทั้งหมดกับกลุ่มอาสา The Hope สงขลานะครับ
ครับ ครับ
สรุปอย่างนี้ว่าเดี๋ยวจะมีการช่วยกันจัดสวัสดิภาพตรงนั้น
ครับ
เอ่อคือแมวมีทั้งหมดหกตัวนะครับแล้วเห็นเห็นทางคุณเปิ้ลที่เป็นเจ้าของแมวเนี่ยเขาบอกว่าเขากำลังจะย้ายไปในพื้นที่ตรงนั้น
ครับ
แล้วก็ยืนยันว่าจะทำสวัสดิภาพสัตว์ให้ดี
ครับ
ก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวช่วยกันก็คือ ถ้าตอนนี้อยู่ในกรงลักษณะนี้มันผิดในเรื่องของผิดสวัสดิภาพอยู่แล้วนะครับ
ครับ
แม้จะอ้างเหตุของการย้ายก็ไม่ได้
ครับ
เดี๋ยวจะมีการช่วยกันขยายกรงพื้นที่
ครับ
ในในช่วงที่จะทำที่รองรับเขาให้มีความปลอดภัยในพื้นที่ตรงนั้น
ครับพี่
และก็เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าตัวไหนเจ็บป่วยเนี่ย ก็ทางกลุ่ม The Hope สงขลาก็จะช่วยดู
เดี๋ยวเดี๋ยวดูดูนี่ก่อนนะหนึ่งเฟรม
แล้วก็อาจจะต้องนำไปรักษา
ครับพี่
นะครับ และเดี๋ยวและเดี๋ยวจะมีทางคุณหมอปศุสัตว์รัฐภูมินะครับ
ครับ ครับ
คุณหมอก็จะดูช่วยทำหมันในตัวที่ยังไม่ได้ทำแล้วก็จะเข้ามาตรวจสอบเรื่องสวัสดิภาพนะครับ
ครับ ครับพี่ครับ
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าพี่จะลงไปที่สงขลาก็จะเข้าไปตรวจสอบอีกรอบหนึ่งนะครับ
อ่าครับผม
ครับก็สร้างความเข้าใจกับคนเลี้ยงอย่างอย่างถูกต้องหมดละด้วยความชัดเจน
ครับ ครับพี่
นะครับ
ทางหน่วยได้ดำเนินการยังไงบ้างครับ
ก็หลังจากที่เราได้เห็นภาพของน้องแมวอยู่ในกรงเล็กๆนะคะ ทาง The Hope Thailand ร่วมกับปศุสัตว์อำเภอนะคะ คุณหมออุทิศก็ได้รีบลงพื้นที่นะคะ เพื่อที่ว่าจะได้ช่วยน้องแมวนั้นออกมาโดยการพูดคุยก่อนนะคะ พูดคุยเจรจาก่อนว่าเออเจ้าของแมวตั้งใจเลี้ยงแมวแบบนี้หรือเปล่านะคะ แต่หลังจากที่ได้เจรจากันและบอกข้อกฎหมายในส่วนของทาง The Hope Thailand คุณปุ่มพิรบุญเจริญวัยร่วมกับปศุสัตว์อำเภอ ก็ได้ชี้แจงของแนวทางการเลี้ยงสัตว์ให้มีสวัสดิภาพนะคะ และทำข้อตกลงร่วมกัน เมื่อเจ้าของแมวต้องการที่จะยังเลี้ยงแมวอยู่ ก็ต้องมีข้อตกลงร่วมกัน และจะมีการติดตามโดยปศุสัตว์อำเภอนะคะ และทีม The Hope สงขลานะคะให้เป็นพี่เลี้ยงคอยดูแลในเรื่องการเลี้ยงดูนะคะ แต่อย่างไรก็ตามในระหว่างที่ทางเจ้าของแมวไม่มีกรงรองรับที่ใหญ่นะคะ ที่สวัสดิภาพที่ดีนะคะ ทาง The Hope สงขลาได้เห็นสภาพแมวที่อยู่กันแบบอึดอัดนี้นะคะ ซึ่งเสี่ยงต่อการที่น้องจะเสียชีวิตจากการที่ติดเชื้อของทางเดินอาหารนะคะ เพราะน้องเหยียบอุจจาระไปแล้วไปโดนน้ำโดนอาหาร เราก็เลยได้ทำเรื่องพูดคุยกับเจ้าของขอนำน้องออกมาตรวจสุขภาพก่อนนะคะ และตอนนี้น้องก็ได้อยู่กับ The Hope สงขลานะคะ พบว่ามีสุขภาพที่ต้องดูแลใกล้ชิดสองตัวนะคะ เป็นโรคเลือดนะคะลิวคีเมีย ซึ่งเป็นโรคติดต่อกับแมวตัวอื่นได้นะคะ และทางเราก็ได้ขอคุยกับทางเจ้าของแมว ทางเจ้าของแมวยกให้กับ The Hope สงขลาดูแลในสองตัวนี้นะคะ ส่วนในสองในสี่ตัวที่เหลืออยู่ ก็คือทางเอ่อทาง The Hope สงขลาจะทำหมันเมื่อเมื่อเมื่อถึงเวลาที่พร้อม แล้วหลังจากทำหมันแล้วก็จะทำวัคซีนดูแลสุขภาพพื้นฐาน และส่งมอบคืนให้กับเจ้าของแมวนะคะ ซึ่งเจ้าของแมวต้องเตรียมพร้อมที่จะรับน้องโดยการดูกรงก่อนว่าสวัสดิภาพดีหรือเปล่านะคะ ถ้าสวัสดิภาพดีพูดคุยในส่วนของการให้มีกระบะทรายมีอาหารมีอะไรเลี้ยงเราก็สามารถส่งคืนน้องได้ และทางเราก็จะเป็นที่ปรึกษาให้กับทางผู้เลี้ยงตลอดนะคะ ส่วนแมวทั้งหมดอ่ะจริงๆมันมีแปดตัวนะคะ แต่ว่าเราได้มาหกอีกสองตัวเนี่ยทราบว่าอาจจะมีการหลุดหายระหว่างเคลื่อนย้ายเพราะกรงมีรูนะคะถ้าใครพบเห็นในส่วนของบริเวณโกดังเก่าที่น้องเขาอยู่สามารถแจ้งทางเดอะโฮปสงขลาเพื่อเราจะได้ไปช่วยน้องแมวที่เหลืออยู่ด้วยนะคะ
ที่ที่กว้างมากอ่ะเป็นสวน ครับ
กังวลเขาก็เลยว่าอยากเอาแมวชุดนี้ไปให้หมอตรวจสุขภาพดูก่อนนะตรวจสุขภาพดูถ้าอ่าดูว่ามีต้องการนะอ่าทางทางหลวงเขาก็จะดูแล ดูคือคือว่าอยู่ในในสารระบบเขาแหละเขาก็จะติดตามดูแลอะไรคือคือก็ไม่ไม่ทอดทิ้งแล้วแหละ อ่าผมทำตามที่เดอะโฮปเขาบอกทำข้อตกลงเขียนไว้นิดนึงว่าว่าว่าเราพบแมวเนี่ยหกตัวแล้วเราจะขอกลับไปให้หมอเนาะ แต่ให้ดูแลสุขภาพถ้าทางนี้เขามีความพร้อมก็สามารถเอากลับมาได้ก็เขียนลงพยานไว้แล้วก็ทางเจ้าของและทางผู้สื่อข่าวทางเดอะโฮปเนาะ เอาเอาตามนั้นเนาะ
ต้องก็ไม่จะมีปัญหาเลยแต่ว่าที่เร่งกำหนึ่งว่า
ครับ ครับ
อืมมาเร่งเรื่องความรู้สึกตรงนี้ เข้าใจใช่ไหม
ครับ อันนั้นเข้าใจอยู่
เราก็ ก็อยากว่าอยู่ช่วยเหลือสังคม
อันนู้นกงไหนก็ไม่เอียงเอียงนะ
อยู่ไปทุกลองเรียนเรื่องแมว
ต่างฝั่งไหนครับ
ฝั่งนู้นเลยฝั่งนู้นเลย
บอกแมวแล้วมันเอามาจาก นี่ มังกรอยู่นู่น
ดันดันเลย
อ่า
ติดไหม ติดตังนั้นอยู่ไหม น่าจะได้
ปิดก่อน
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว เอาดันแน่นเออไม่หลุดแน่ ดันแบบล็อกในตัวเลย อันนี้อะไรครับ
อันนี้ไม่ต้องเอา
เอออันนี้เลื่อนเลื่อนไปหลดตลาดเนี่ย
หรือวันนี้ไม่ไม่ต้องเอา
หรือไว้แบบนี้
ไม่ไม่เป็นไรแล้ว
ลมตีไหม
ไม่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 ตี ได้แล้วคือถ้าเพียงแค่ว่า
ทำหมดเลยพี่ ไม่ติดสัตว์ใช่ไหม
ไม่มี
มันจะได้ไม่ไปเยี่ยวใส่
ไร ไว้อย่างนี้ก็ได้ค่ะไม่ต้องยก ถ่ายรูปเออเดี๋ยวถ่าย
อันนี้ไม่เห็นหน้าได้ไหมคะ
ได้ค่ะไม่เห็นค่ะ